ถ้าคุณทำอาคารของคุณให้ได้รับการรับรองมาตรฐาน EDGE แล้ว นอกจากอาคารของคุณจะได้รับการรับรองจากสถาบันนานาชาติ ในระยะยาว EDGE Standard สามารถช่วยให้คุณลดค่าใช้จ่ายในด้านพลังงานและน้ำเป็นอย่างมากค่ะ คอร์สนี้มีชื่อว่า คอร์สก้าวสู่การรับรองอาคาร และการเป็นผู้เชี่ยวชาญมาตรฐาน EDGE EDGE Standard Masterclass Pathway to Building Certification and EDGE Expert สวัสดีค่ะ ดิฉันอมรรัตน์ เดชอุดมทรัพย์ ผู้เชี่ยวชาญอาคารเขียว ดิฉันเชื่อว่าการทำอาคารเพื่อความยั่งยืนจะต้องอาศัยทั้งความรู้และความตั้งใจ มาตรฐาน EDGE Standard เป็นมาตรฐานที่ดีที่จะช่วยให้โครงการประสบความสำเร็จได้ค่ะ EDGE จะพิจารณาทั้งสิ้น 3 หมวดด้วยกันนะคะ หมวดแรกเลยก็คือเรื่องของการประหยัดพลังงาน ซึ่งอาคารจำเป็นจะต้องประหยัดพลังงานอย่างน้อย 20% เมื่อเทียบจาก baseline case นะคะ หมวดที่ 2 เลยก็คือเรื่องของการประหยัดน้ำเช่นเดียวกันค่ะ อาคารจำเป็นจะต้องประหยัดน้ำอย่างน้อย 20% เมื่อเทียบจาก baseline case และหมวดที่ 3 ก็คือเรื่องของ embodied carbon ใน materials นะคะ อันนี้จะพิจารณาจากวัสดุก่อสร้างส่วนหลักๆของอาคารก็คือเรื่องของพื้นผนังหลังคา วัสดุ insulation และก็กระจกค่ะ มาตรการในการที่จะช่วยการลดการใช้พลังงานในอาคารในหมวดของพลังงานใน EDGE นะคะ จริงๆแล้วประกอบไปด้วยหลายอย่าง แต่หลักๆเลยก็คือ 1 เรื่องของการดีไซน์เปลือกอาคารและงานระบบให้มีประสิทธิภาพสูงค่ะ 1 เลยก็คือเรื่องของการเลือกใช้วัสดุผนังอาคารและหลังคาที่มีค่าความเป็นฉนวนสูงนะคะ อย่างที่2เลยก็คือเรื่องของการเลือก equipment ในอาคารให้มีประสิทธิภาพสูงค่ะ เรื่องของการประหยัดน้ำใน EDGE นะคะ จะพิจารณาจากการเลือกใช้สุขภัณฑ์และก็ก๊อกน้ำที่มีประสิทธิภาพสูง ก็คือมีค่าการประหยัดน้ำสูงนั่นเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือจะต้องมีการนำน้ำกลับมาใช้ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการรีไซเคิลน้ำหรือว่าการเก็บกักน้ำฝนนำกลับมาใช้ใหม่ค่ะ ในข้อ material efficiency นะคะใน EDGE เนี่ย EDGE เน้นการเลือกใช้วัสดุก่อสร้างที่มี carbon footprint ต่ำค่ะ ก็คือวัสดุหลักๆในอาคารอย่างเช่น พื้นผนังหลังคาเปลือกอาคารนะคะจำเป็นจะต้องเลือกใช้วัสดุที่มี EPD หรือว่ามีคาร์บอนมีตัวเลข carbon footprint เพื่อที่จะนำมาคำนวณค่ะ ในหมวด Material Efficiency ใน EDGE นะคะ จะพิจารณาจากการคำนวณ Carbon Footprint ในอาคาร เพื่อให้ได้มาซึ่ง Embodied Carbon ใน Material รวมทั้งอาคารนะ เมื่อเทียบกันกับ Baseline Case จำเป็นจะต้องมีปริมาณ Embodied Carbon ลดน้อยกว่า Baseline Case อย่างน้อย 20%นะคะ เพราะฉะนั้นการเลือกใช้วัสดุก่อสร้างที่มีคาร์บอนต่ำจะสามารถทำให้เราได้ Percent of Saving และผ่านเกณฑ์ข้อนี้ได้ง่ายขึ้นค่ะ คุณจะได้เรียนรู้เกณฑ์ต่างๆใน EDGE ทุกตัว และสามารถประยุกต์ใช้ในงานออกแบบของคุณเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณจะได้เรียนรู้ปัจจัยที่มีผลในการยกระดับการรับรองจากระดับ EDGE Certified ไปเป็นระดับ Advanced และระดับ Zero Carbon ได้ ถ้าคุณเป็นเจ้าของโครงการ นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ และผู้เชี่ยวชาญด้านความยั่งยืน คุณจำเป็นจะต้องเข้าใจเกณฑ์การประเมินของ EDGE ทุกข้อ เพื่อให้นำไปออกแบบและวางแผนโครงการให้ได้ประสิทธิผลมากที่สุด
ถ้าคุณเป็นทีมงานเจ้าของอาคาร เป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เป็นสถาปนิก วิศวกรผู้ออกแบบ หรือเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาคารเขียว คอร์สนี้จะทำให้คุณเห็นแนวคิดในการให้คะแนนของมาตรฐาน EDGE ทำให้คุณสามารถวางแผนการออกแบบโครงการได้อย่างมีประสิทธิผลคุ้มค่า ห้ามพลาดคอร์สนี้ครับ